สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับการรีวิวอีกหนึ่งครั้งนะครับผมหลังจากที่ห่างหายการรีวิวไปนานนะฮะก็จะพาเพื่อนๆมาชมรีวิวสภาพรถ1คันคันนี้นะครับซึ่งหลายๆคนเห็นกันแล้วในโพสต์ก่อนหน้านะครับว่านี่คือ Honda CBR 1000 RR SP ปี 2017 นะครับเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะฮะไม่ธรรมดาในที่นี้ไม่ใช่เรื่องของความแรงนะครับแต่ไม่ธรรมดาในที่นี้ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถที่ใหม่แล้วก็ถือว่าเก็บสภาพรถได้ดีมากนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไปพร้อมๆกันว่านี่เป็นสภาพรถที่อยู่ตรงหน้าคือรถที่เป็นรถสีเดิมแท้โรงงานมาพร้อมของแต่งทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาชมกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรบ้างเพราะหลายคนถามเรื่องของแต่งมาอยากให้รีวิวเรื่องของแต่งผมมาเริ่มจากด้านบนนะครับด้านบนคันนี้นะครับเป็นชิวหน้า Magical Racing นะครับผมเป็นชิวหน้า Magical Racing นะซึ่งหลายๆคนทราบราคาทราบยี่ห้ออยู่แล้วนะครับว่ามีมูลค่าค่อนข้างสูงนะฮะคันนี้ติดตั้งเป็นชิว Magical Racing พร้อมกับอะไร fairing ชิ้นหน้าทั้งหมดตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่คือ wrap สติกเกอร์กันหินมาหมดแล้วนะครับเป็น protection guard นะครับก็คือติดสติกเกอร์มาหมดเลยทั้งชิ้นนะครับด้านหน้านะฮะแล้วก็ทางด้าน undertail หลังด้วยมาต่อเลยนะครับคันนี้ติดตั้งอุดกระจกเป็นของโยชิมุระนะครับโยชิมุระแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างนะครับมีบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับเป็น pure carbon ไม่ใช่งานหุ้มนะครับผมและก็เปลี่ยนจานใหม่ด้วยเป็น Brembo นะครับเป็น Brembo HP Full Floating นะครับจานเนี่ยถ้าตีเป็นสภาพเนี่ยผมให้เป็นสภาพอยู่ที่ประมาณ 95% เลยนะเพราะว่านี่คือใหม่มากเนื้อจานใบจานคือหนามากนะครับนี่นะฮะติดตั้งมาครบเรียบร้อยสายถักเอินเดินเต็มระบบนะครับด้านในจะเห็นอยู่นะครับบริเวณด้านในนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมฮะโอเคแล้วก็มีกาดหม้อน้ำ Evotech นะครับกาดหม้อน้ำ Evotech และพร้อมกับคอท่อ Full System ของ Aero Titanium ทั้งชุดนะครับคันนี้เปลี่ยนท่อด้วยนะครับเป็น Full Aero Titanium นะครับพาเพื่อนๆมาดูปลายท่อก่อนนะฮะนี่นะฮะ นี่คือ Full System Aero นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยฟังเสียงกันข้างนอกนะครับมาต่อของแต่งทางด้านบนต่อเลยนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นปั๊มเบรกบนของ Gale Speed โลโก้แดงนะครับเบอร์ 19 17 นะครับผม 19 17 นะพร้อมหมุดทองแล้วก็ยังมีกระปุกน้ำมันเบรกนะครับเป็นของ Rizoma นะครับตู้ปลานะที่เราเรียกกันนะครับ กันสะบัดด้านบนเป็นของ Hyperpro ISC นะครับพร้อมขาแท้ Hyperpro นะครับแต่ที่พิเศษคือเป็นการรวม mix สีนะครับกระบอกตัว body เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวปรับ Adjust เป็นสีเทาไทเทนะครับส่วนหัวด้านท้ายนะครับตรง2จุดนี้นะครับเป็นสีดำนะครับเห็นนะฮะ โอเคคันนี้เพื่อนๆอยากรู้แล้วว่าเลขไมล์เท่าไหร่ไปดูเลขไมล์พร้อมๆกัน คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 8,870 โลนะครับ 8,870 โลเท่านั้นนะครับ และก็ยังมีของแต่งทางด้านนี้มาต่อในเรื่องของด้านบนนะครับ ก็ยังมีคลัตช์เกลสปีดโลโก้แดงนะครับ เป็น ratio 34 32 นะครับ ระยะ ratio คือ 34 32 สำหรับ CBR 1000 อย่างนี้ก็ถือว่านิ่มมากนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็ให้ดูภายในเขาเรือนไมล์นะครับ ว่าสวยเดิมโรงงานแล้วก็ทุกอย่าง stopper ทุกอย่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่สำคัญคือคันนี้พิเศษตรงที่ว่ากันสะบัด Hyperpro ชุดนี้นะครับ ติดตั้งขายึด กันแผงคอแตกมาให้นะครับ เป็นชุด kit มาจาก Hyperpro นะครับ ซึ่งหลาย ๆ คันไม่มีแต่คันนี้ติดตั้งมานะครับ เพราะว่า CBR 1000 จะมีปัญหาเรื่องน็อตตรงนี้ที่ชอบหักนะครับสำหรับการเปิดเบอร์กันสะบัดที่หนักมากนะครับ แล้วไม่ได้ขับขี่คือเปิดแล้วเข็น เปิดแล้วจอดนะฮะก็จะมีโอกาสที่เดือยตรงนี้หักได้ Hyperpro เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อมา ทดแทนในส่วนที่กระจายน้ำหนักนะครับผมนี่นะฮะคือชิ้นนี้ โอเคมาต่อกันในช่วงของกลางรถบ้างดีกว่านะครับ คันนี้ติดตั้งเป็นฝาถัง TWM นะครับผมแล้วก็มีกันรอยถังของ k e w Wolf นะครับคือชิ้นนี้นะครับเป็น k e w Wolf แท้นะครับผม กันล้มข้างคันนี้จะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นและหลาย ๆ คันมากนะครับ ซึ่งคันนี้ปกติเราจะเห็นการส่วนมากก็จะใส่เป็น R&G ใช่ไหมครับที่อยู่บริเวณด้านนี้ใช่ไหมครับหรือยี่ห้ออื่นใด ๆ ก็ตามเนี่ยครับแต่คันนี้สั่งของเบิกของโดยตรงเป็นของ Baby Fake นะครับผมเป็นกันล้มข้างของ Baby Fake นะฮะนี่คือดีไซน์และรูปลักษณ์นะครับค่อนข้างที่น่าจะเป็นแค่ คันเดียวที่เห็นติดตั้งนะครับผมไม่เคยเห็นว่าคันไหนติดตั้งนะใน CBR 1000 SP นะฮะสภาพรถนะครับบริเวณเฟรมรถนะครับสีทุกอย่างก็จะเป็นตามนี้ทั้งหมด แล้วก็มาดูในส่วนพักเท้า พักเท้าเป็นของยี่ห้อ g i l e t Touring นะครับนี่นะฮะพักเท้าเป็นของยี่ห้อ g i l e t Touring นะครับผมซึ่ง fitting และ position ของพักเท้าตัวนี้นะครับจะทำมาสำหรับการขี่สนามโดยเฉพาะนะครับเพราะว่าจะมีการนั่งที่กระชับมากขึ้นนะครับนี่คือระยะของพักเท้าจะมีน้อยชิ้นมากนะครับและติดตั้งในส่วนของกระทุ้งหลังเกลสปีดนะครับผมนี่คือเกลสปีดมาพร้อมกระปุกน้ำมันนะครับปกติตัวนี้จะขายแยกกันนะครับปกติจะขายแยกกันแต่นี่มาครบชุดเลยนะครับแล้วก็สปริงแดงนะครับสายถักเอิร์นทั้งระบบนะครับเดินใหม่หมดเลยนะฮะและนี่ก็คือในส่วนของปลายท่อ Aero Full System Titanium นะครับผมรถคันนี้สภาพค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และดีมากนะครับล้อก็จะเป็นล้อสีทอง HRC เดิมโรงงาน แต่ด้านหลังเปลี่ยนเป็นปั๊มด้วงนิกเกิลนะครับเป็นนิกเกิล HP 2 pot นะครับมาพร้อมกับตัวนี้ขา RSV Racing ตรงรุ่นนะครับของ CBR 1000นะฮะ รายละเอียดอื่นๆ ก็ถือว่าสวยเดิมโรงงานนะไม่รู้จะอธิบายอะไรเพราะว่ามันก็มีความสวยมากแต่คันนี้อย่างที่บอกว่า Undertail ด้านล่างนะครับติดสติ๊กเกอร์กันหินมาหมดแล้วนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะ protect รถมากในเรื่องของริ้วรอย ทั้งๆที่ไม่ได้ขี่เร็วนะฮะไม่ได้ขี่เร็วนะครับแต่อยากจะดูแลรักษารถนะฮะ ชุดยึดป้ายทะเบียนหลังนะครับเป็นของ Evotech นะครับผมเป็นของ Evotech ไม่ได้พับนะครับพับไม่ได้นะฮะเพราะว่าเขาใส่ป้ายทะเบียนสวยๆเขาเลยไม่พับนะครับเขาก็จะโชว์เลขของเขาไว้แบบนี้นะครับแต่คันนี้ทำเรื่องของสลับป้ายอยู่นะครับนำไปใส่ PCX ของเจ้าของนะครับก็เดี๋ยวรอดำเนินการเรื่องป้ายทะเบียนอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นของ Moto Dynamic นะครับที่เป็นไฟเลี้ยวในตัวอยู่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็ถัดมาฝาครอบเดิมแท้โรงงานนะครับนี่คือสีเดิมรายละเอียดของตัวรถผมจะให้เพื่อนๆได้ดูสีรถว่านี่คือสีเดิมแท้ๆจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยสีเดิมโรงงานเลยนะครับไม่มีแต่งสีนะครับไม่มีดึงสีในคลิปนะครับนี่คือ original เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ถัดมาคันนี้นะครับเป็นบางโซ่ที่เคลือบฟิล์มนะครับลายคาร์บอนนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนโซ่ใหม่ด้วยเป็น EK 525นะครับเป็นโซ่แท้ EK 525สีแดงแก้วนะฮะโซ่ก็แพงอยู่คันนี้โซ่ก็แพงอยู่นะครับส่วนสเตอร์หลังนะครับก็เปลี่ยนใหม่น็อตสเตอร์หลังเปลี่ยนใหม่เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะสภาพรถโอเคพักเท้าเป็นของ Gillette Touring นะครับผม รุ่นเดียวกันยี่ห้อนี้ก็หลายๆคนเคยเห็นแต่อาจจะไม่เคยเห็นดีไซน์นี้นะครับแต่ดีไซน์นี้จะส่วนมากจะอยู่ในรถแข่งนะฮะแล้วก็เปลี่ยน Quick Shifter เป็นของ Cordona นะครับซึ่งมีความกระชับขึ้นนะครับแล้วก็เตะได้สะใจขึ้นนะครับสำหรับ Quick Shifter Cordona นะครับอันนี้การล้มข้างนะครับเป็นของ Baby Fake นะครับดีไซน์ทางฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับให้สังเกตดูนะครับว่ารายละเอียดของตัวรถคือใสมากนะครับท่อระบายหายใจออกรูเดิมครบทุกจุดนะครับนี่นะฮะ fairing คือสวยหมดนะครับสีคือสวยนะครับ mark หม้อน้ำก็คือจะเดิมโรงงานหมดแบบนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดของตัวรถที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากสำหรับเพื่อนๆที่ชอบใน CBR 1000 SP คันนี้นะครับมันมีรายละเอียดมากกว่าการถมของลงไปนะฮะถ้าสมมติว่าถ้าเราจะถมของแต่งลงไปเนี่ยใส่เท่าไหร่ก็ใส่ได้นะฮะแต่บางอย่างเขาไม่ใส่บางอย่างไม่เปลี่ยนเพราะว่าเขามีคอนเซปต์ในการแต่งรถของเขานะครับและซึ่งคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยและไมล์น้อยมากใน CBR 1000 ปี 2017 คันนี้นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 549,000 บาท 549,000 บาทสำหรับของแต่งคันนี้ถือว่าถ้าคนที่ชอบใน CBR 1000 SP ซื้อไปไม่ต้องใส่เงินแต่งเพิ่มนะครับส่วนที่เพิ่มคือเพิ่มเติมในส่วนที่ชอบแต่ของชิ้นหลักๆมาหมดแล้วนะครับถ้าใครอยากได้ล้อซื้อล้อใส่อย่างเดียวเพราะระบบเบรกแล้วก็ปั๊มอื่นๆ part อื่นๆมาหมดแล้วนะฮะก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับรายละเอียดไฟแนนซ์จะอยู่ภายใต้คอมเมนต์ภายใต้รายละเอียดที่อยู่ในโพสต์นี้นะครับผมฝากไว้นะครับ